คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน นี่คือคำพูดของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นพลังงานแบบไหน ที่จะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องพลังงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานตามคำพูดที่ไอน์สไตน์เขาบอกเอาไว้นะคะ ตัวเรานะคะ เสียงของเรา สิ่งของต่างๆที่อยู่รอบกายเราทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะ เพราะว่าในระดับอะตอมเนี่ย หรือว่าเล็กกว่าอะตอมนะคะ ที่ทุกคนทราบแล้วว่ามันเป็นความว่างเปล่านะคะ แต่ว่าความว่างเปล่านั้นมันไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ มันเป็นความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยพลังงานนั่นเอง แม้กระทั่งว่านิโคลาเทสลานะคะ ไม่ทราบว่าใครหลายคนได้ยินคำพูดของนิโคลาเทสลาที่พูดเอาไว้หรือเปล่าคะ ว่าถ้าอยากจะเข้าใจจักรวาลนี้ให้คิดในเทอมของ frequency ก็คือตัวพลังงานเนี่ยค่ะ มันอยู่ในรูปแบบของ frequency นั่นเองนะคะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงาน คุณลักษณะของมันก็คือ frequency หรือว่าคลื่นนั่นเองนะคะ ซึ่งคลื่นเนี่ยค่ะ สิ่งที่เป็นวัตถุที่เราเห็นง่ายๆที่สุดที่มีคุณสมบัติเป็นคลื่นก็คือของเหลวต่างๆ อย่างเช่นน้ำเป็นต้นใช่ไหมคะ ที่ไม่ว่าน้ำในทะเลน้ำในมหาสมุทร เราจะเห็นว่ามันมีระลอกคลื่นอยู่เสมอนะคะ ตัวเราก็เหมือนกันค่ะ สิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ ในจักรวาลนี้นะคะ ที่มันอยู่นิ่งๆก้อนหินนะคะ หรือว่าเสียงของเราที่ทุกคนได้ยินเสียงของโค้ชพี่น้อยอยู่ณขณะนี้นะคะ ทุกอย่างคุณสมบัติของมันเป็นคลื่นหมดนะคะ ถ้าเราไปดูระดับย่อยนะคะ ทุกอย่างมีคุณสมบัติเป็นคลื่น เขาวัดออกมาได้หมดนะคะ ว่าคลื่นเสียงโทนนี้เป็น frequency เท่าไหร่นะคะ แล้วก็แม้กระทั่งว่าอารมณ์ของเรา ความคิดของเรานะคะ เรียกได้ง่ายว่าชีวิตของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเนี่ย อย่างนิโคลาเทสลาบอกเอาไว้ ถ้าเราต้องการจะเข้าใจมัน เราต้องคิดในเทอมของ frequency คิดในรูปแบบของคลื่นพลังงานนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาเข้าใจที่ตัวเราก่อนนะ ที่เรารู้แล้วนะคะ หรือว่าเราเคยได้เรียนรู้มาก่อนก็ตามนะคะ ที่บอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนะคะ จักรวาล มันอาจจะมีหลายความหมายนะคะ แต่ในที่นี้เราจะพูดถึงมันสองแง่ก็แล้วกันนะคะ สั้นๆง่ายๆ ก็คือ 1. แง่กายภาพสิ่งที่เรามองเห็นอยู่จับต้องได้นะคะ ในระบบดาราศาสตร์ทั้งหมดก็คือเป็นโลกเป็นดวงจันทร์เป็นดวงอาทิตย์ เป็นดวงดาวต่างๆ ในจักรวาลนี้นี่เอง นี่คือในแง่ physical หรือว่ากายภาพที่เรามองเห็นอยู่นะคะ แง่ที่2นะคะ ก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ ในแง่จิตวิญญาณนะคะ จักรวาลในแง่จิตวิญญาณที่เราพูดถึงว่ามีฤทธิเดช มีเสรีภาพนะคะ มีอาณานุภาพไร้ขีดจำกัด ซึ่ง สปิริต หรือพลังงานก็คือสิ่งเดียวกันนะคะ ทีนี้กลับมาคำพูดที่ว่าเราเป็นส่วนต่อขยายของพระเจ้านะคะ เราเป็นส่วนต่อขยายของพระเจ้า หรือว่าเราเป็นส่วนต่อขยายของจักรวาล ถ้าคิดในแง่ physical นะคะ กายภาพนะคะ ก็คือเราเนี่ยอยู่ในจักรวาลนี้ เราอยู่ในโลกนี้ เราอยู่ในโลกนี้ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของ universe ในเทอมของพลังงาน ในเทอมของพระเจ้า ก็เหมือนกัน ในแง่ที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงาน ท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีตัวตนนะคะ อยู่ในความว่างเปล่า อยู่ในรูปแบบของความว่างเปล่า ไม่มีตัวตน มีคุณสมบัติก็คือเป็นเพียงคลื่นเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคลื่น ในแง่นี้นะคะ เราก็คือเป็นสิ่งเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นคลื่นนะคะ เหมือนกับจักรวาลด้วยเหมือนกัน ทีนี้ในการที่เราจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้จริงๆนะคะ ตัวเราเนี่ยค่ะ เราต้องเป็นคลื่นประเภทนั้น กลับมาที่ตัวเราค่ะ เราต้องมาเข้าใจมาศึกษาตัวเราก่อนนะคะ ว่าตัวเรานะคะ ทั้งทางด้าน physical ทางด้านร่างกายที่เราจับต้องได้ที่เรามองเห็นอยู่นะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนตัวฮาร์ดแวร์หรือว่าตัว body ของคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ทีนี้ส่วนที่2นะคะ ส่วนจิตวิญญาณหรือว่าความเป็น energy ความเป็น frequency ความเป็นพลังงานนะคะ เป็นส่วนซอฟต์แวร์ของมนุษย์เราที่มันจะบ่งบอกนะคะ ว่าเราเป็นคลื่นประเภทไหนก็คือความคิดความเชื่ออารมณ์ของเราค่ะนะคะ ความคิดความเชื่ออารมณ์ของเราเป็นซอฟต์แวร์ของเราค่ะ ที่มันบ่งบอกว่าเราเป็นคลื่นประเภทไหน เราเป็นคลื่นประเภทที่ต่ำ คลื่นความถี่ต่ำ หรือเป็นคลื่นความถี่สูงนะคะ หลายคนเนี่ยรู้แล้วนะคะ ว่าในการที่เราจะดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิต คนดีๆเข้ามาในชีวิตโอกาสดีๆ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เข้ามาชีวิตเราต้องเป็นคลื่นพลังงานระดับสูงนะคะ ซึ่งถ้าย่อยลงมามาดูในเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะ ที่เป็น part ของความคิด ความคิดที่เป็นคลื่นพลังงานระดับสูง ก็คือความคิดเชิงบวก เช่น เรากับเขาต่างเป็นพลังงาน เรากับเขาต่างต้องการมีความสุขด้วยกันทั้งนั้นนะคะ คนทุกคนบนโลกนี้ไม่มีใครปรารถนาความทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีจิตใจที่มีความรักความเมตตาต่อกันนะคะ เราคิดว่าโลกนี้มันน่าอยู่ เพราะว่ามีความหลากหลาย ความหลากหลายมันเป็นธรรมชาติ เรามีทางเดียวเท่านั้นที่จะต้องยอมรับมันนะคะ นี่คือความคิดเชิงบวกที่มีต่อชีวิต ถ้าเป็นความคิดเชิงลบ ก็คือฉันเป็นตัวฉัน เขาเป็นตัวเขานะคะ ถ้าเขาคนใดคนหนึ่งนะคะ มาพูดกับฉันไม่ดี แสดงว่าเขาไม่รักฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ได้ นี่คือความคิดเชิงลบนะคะ ซึ่งเป็นความสั่นสะเทือนต่ำ เพราะว่าไม่ชอบเขาโกรธเขานั่นเองนะคะ ซึ่งความคิดเหล่านี้ค่ะ มันจะหล่อหลอมเป็นความเชื่อนะคะ ซึ่งความเชื่อก็มีอยู่2แดนเหมือนกันนะคะ แดนความสั่นสะเทือนสูง หรือความเชื่อเชิงบวกนะคะ ทางโคชชิ่งเนี่ยเรียกว่าความเชื่อทรงพลังนะ เช่นว่าเชื่อว่าฉันดีพอ ฉันเก่งพอ ฉันคู่ควรนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกแดนหนึ่งก็คือเป็นแดนลบ เป็นแดนที่เป็นความเชื่อที่มีความสั่นสะเทือนต่ำนะ ทางด้านโคชชิ่งเรียกว่าความเชื่อเชิงจำกัด เช่นว่าฉันเชื่อว่าฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีความสามารถ ฉันเกิดจากครอบครัวประมาณนี้ ฉันก็มีความสามารถประมาณนี้แหละ นี่คือความเชื่อค่ะนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะว่าทุกๆอย่างเป็นความสั่นสะเทือนทั้งนั้น จนมันกลายมาเป็นความรู้สึกค่ะ ความคิดความเชื่อมันจะส่งผลเป็นความรู้สึก อย่างที่โค้ชพี่น้อยเคยว่าไว้นะคะว่าความคิดเป็นช้างเท้าหน้า ความรู้สึกอารมณ์ต่างๆเป็นช้างเท้าหลัง เมื่อเราคิดเริ่มต้นอยู่ในแดนบวก อยู่ใน frequency อยู่ในความสั่นสะเทือนที่สูงแล้ว อารมณ์ความรู้สึกของเราก็จะอยู่ในแดนบวก อยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูงตามไปค่ะ นี่คือคีย์ นี่คือกุญแจนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยนำไปใช้ได้เลยนะคะ ว่าถ้าเราอยากเป็นคลื่นพลังงานสูง เราต้องเริ่มต้นความคิดในแต่ละวันแต่ละวัน ด้วยความคิดที่ดี ความคิดที่บวกนั่นเองนะคะ เราถึงจะมีความรู้สึกที่บวกตามมา เช่นวันไหนนะคะ แม้กระทั่งว่าเราตื่นสายนะคะ ดูท่าทางเราจะไปไม่ทันเวลาแล้วเนี่ยนะคะ เราอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะคะ ให้เราคิดก่อนว่าวันนี้เรามีนัดกับใคร เราสมควรที่จะโทรบอกเขาล่วงหน้านะคะ เพื่อขอความเข้าใจนะคะว่าเราตื่นสายนะ เรายอมรับผิด แต่ขณะนี้เรากำลังรีบไป นะคะ ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาโกรธ ถ้าตัวเราเองนะคะอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูง เราจะโกรธเขาตอบไหมคะ เราจะมีความไม่เข้าใจก็คือโกรธเขาตอบ นั่นคือคลื่นความสั่นสะเทือนต่ำแล้วนะคะ นั่นมันคืออยู่แดนลบ ถ้าเรายังอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูงได้ ในขณะที่เขาตอบมาว่าคุณใช้ไม่ได้ คุณไม่รับผิดชอบนะคะ เขากำลังมีเสียงโกรธเราอยู่เนี่ยนะคะ เราก็ต้องยอมรับค่ะ เพราะว่าการยอมรับเนี่ยมันมีคลื่นความสั่นสะเทือนถึง 350 นะคะ ยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เราเองก็ตื่นสายแล้ว ซึ่งมันไม่ทันเวลานะจริงๆนะคะ เราสมควรขอโทษ แต่ถ้าเขายังไม่ยกโทษ เราก็ต้องยอมรับนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ การอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูงนะคะ ไว้เขาใจเย็นๆนะคะ เราค่อยสื่อสารไปใหม่นะคะ ขอพยายามนัดใหม่เท่านั้นเองนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปควบคุมความคิดอารมณ์ความรู้สึกคนอื่นนะคะ เราสามารถที่จะกลับมาดูแลสภาวะความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราเองได้เท่านั้น นี่คือการอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูงค่ะ ก็คือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นกระจกสะท้อนเรานะคะ ในเมื่อเราตื่นสาย เขาก็สะท้อนกลับเรามาที่เราเท่านั้นเอง ว่าเราจะต้องมีอะไรที่ปรับปรุง ในวันข้างหน้า ถ้าเขายังให้โอกาสที่จะนัดคุยเจรจาค้าขายกับเราใหม่เนี่ย เราก็ต้องปรับความคิดพฤติกรรมของเราใหม่นะคะ ว่าเราควรที่จะปรับเวลาตื่นให้มันเช้าขึ้น เพราะว่าตัวเราเองมีนิสัยที่จะไปกดนาฬิกาปลุกนะคะ ให้สนูซนะคะ ให้ยืดเวลาลงไปอีก หรือว่าเผลอนอนต่อนะคะ จนเลยเวลาที่จะอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปทันนัด นี่แหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่รอบกายเรานะคะ มันสะท้อนมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเองให้อยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นได้นะคะ จากคนที่ไม่รับผิดชอบ ให้สามารถเป็นคนที่รับผิดชอบได้นะคะ พอเรามีความรับผิดชอบไปทันเวลา เราก็จะได้ความเคารพนับถือ เราก็จะได้ความไว้วางใจ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามาตอนนี้มันอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูงของคนตรงข้ามนะคะ ที่เขามองมาเขาชื่นชมเราว่าเรารับปากสิ่งไหนแล้วเราทำสิ่งนั้นนะคะ เราเป็นคนไว้ใจได้ เราเป็นคนเชื่อใจได้ เขาก็จะสามารถที่จะสนับสนุนนะคะ เป็นคลื่นพลังงานที่ดีมาสนองให้เราเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ เขาก็จะได้ให้โอกาสเรานะคะ ทำงานร่วมกับเรา ทำการค้าร่วมกับเรา ซื้อขายกับเรา ติดต่อกับเรานั่นเองนะคะ ทีนี้มาทำความรู้จักคลื่นสมองกันค่ะ คลื่นสมองมันมีคลื่นต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้ชุดนี้นะคะ ไปฝึกฝนนะคะ ไปเตือนตัวเองในระหว่างดำเนินชีวิตประจำวันได้นะคะ ว่าในขณะนี้ที่ทุกคนเนี่ยฟังโค้ชพี่น้อยอยู่ณขณะนี้นะคะ คลื่นสมองของเราเนี่ยเรียกว่ามันอยู่ในคลื่นที่รู้ตัวนะคะ มีจิตสำนึกรู้ตัวตื่นอยู่ และคลื่นเบต้ามันยังรวมถึงสภาวะที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะคะ คิดบางทีก็คิดไหลไปในด้านแง่ลบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ ที่เราตื่นอยู่เนี่ยมันเป็นคลื่นสมองระดับเบต้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกผ่อนคลายสบายใจ เราจะเคลื่อนมาสู่แดนบวกมากขึ้นแล้วค่ะนะคะ รีแลกซ์ผ่อนคลาย รู้สึกสบายใจ นี่คือคลื่นสมองของระดับอัลฟา อย่างเช่นเราตื่นมาตอนเช้าเราอารมณ์ดีนะคะ เราฟังเพลงเบาๆนะคะ เราออกไปเดิน สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ เราอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ดี นี่คือคลื่นอัลฟาค่ะนะคะ ซึ่งความคิดส่วนใหญ่ในคลื่นอัลฟา มันจะเป็นความคิดในแดนบวกซะส่วนใหญ่นะคะ อะไรเกิดขึ้นตรงหน้าก็รู้สึกง่ายๆสบายๆ ใจร่มๆยอมรับได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือสเต็ปขั้นตอนนะคะ ที่เราจะขยับตัวเราเองให้ไปเป็นคลื่นพลังงานระดับสูงได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าเราดำเนินชีวิตประจำวันอยู่เนี่ย ถ้าเรามีความหงุดหงิดนะคะ เรามีความรู้สึกว่ามีความท้าทายเกิดขึ้น อารมณ์เราเริ่มเสีย เขาถึงบอกว่าให้หาอะไรที่ทำให้เราเนี่ยสบายใจทำแทนนะคะ ให้หาอย่างเช่นงานอดิเรกนะคะ หรือว่าหยุดงานไปพักร้อนนะคะ ไปทำให้จิตใจเราผ่อนคลาย นี่แหละค่ะคลื่นอัลฟาแทนที่จะทนอยู่นะคะ ในคลื่นเบต้า ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็เลยไปที่ high beta high beta มันหมายความว่าขณะนั้นนะคะ มันมีความเครียดเข้ามาชีวิตนะคะ มันมีความท้าทายเข้ามาในชีวิต แล้วเราไปยึดว่าปัญหานั้นเป็นของเรานะคะ เราจะออกจากปัญหานี้ยังไง ปัญหาท่วมท้นไปหมด ตอนนั้นพลังงานในกายเรานะคะ อยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนต่ำนะคะ เราต้องรีบหาทางนะคะ ขยับตัวเราเองขึ้นมาเป็นคลื่นพลังงานระดับสูงที่อัลฟาก่อน แยกตัวออกจากปัญหานะคะ ทำให้จิตใจเราผ่อนคลายสบาย เพราะจิตใจผ่อนคลายสบายเนี้ย มันจะทำให้เรามีปัญญาเกิดขึ้นค่ะ มันเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหมคะ เกิดขึ้นตอนที่ว่าสมองของเราไปอยู่ในช่วงเตต้าค่ะ ช่วงเตต้าเนี่ยก็คือจะเป็นคลื่นสมองที่เราพักอยู่ในความสงบนะคะ ความคิดต่างๆเนี่ยไม่มี เพราะว่าสมองส่วนจิตสำนึก ส่วนที่ใช้คิดวิเคราะห์นู่นนี่นั่นระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ในระหว่างที่เรา ทำงานอยู่เนี่ยแหละค่ะมันไม่ทำงานแล้วนะคะถ้าเราหยุดคิดสมองส่วนตรรกะเหตุผลหรือว่า logical mind logical brain เนี่ยมันหยุดคิดค่ะเมื่อมันหยุดคิดเราอยู่กับตัวเราอยู่กับความเงียบสงบอยู่ในโลกภายในซึ่งส่วนใหญ่ง่ายๆนะคะเราทำแบบนี้ได้ด้วยการทำสมาธินั่นเองนะคะเราหลับตาลงอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวนะคะอยู่กับความรู้ตัวก่อนเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราทำสมองให้โล่งนะคะปราศจากความคิดใดๆช่วงขณะนั้นนะคะคลื่นสมองของเราจะมาอยู่ในช่วง theta wave นะคะพอมันนิ่งมากๆบางทีมันอาจจะเข้าภวังค์นะคะก็คือสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ว่าเรายังมีสติรู้ตัวอยู่นั่นเองนะคะพออยู่ในสภาวะนี้บางทีนะคะถ้าเราก่อนนอนอย่างเงี้ยนะคะพอเราหลับนะคะหลับสนิทนั่นคือคลื่นสมองจะไปอยู่ในสภาวะ delta wave แล้วค่ะก็คือคลื่นเดลต้าก็คือหลับไปเลยนะคะคลื่นหลับไปเลยเนี่ย ถ้าเราหลับอย่างมีสติรู้ตัวนะคะเราจะไม่มีความฝันใดๆเกิดขึ้นค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติรู้ตัวนะคะเรายังกังวลเรื่องงานอยู่นะคะเรายังเครียดเรื่องความผิดพลาดในอดีตอยู่นะคะจิตของเราในระดับจิตใต้สำนึกมันยังทำงานอยู่นั่นเองมันอาจจะเกิดเป็นรูปแบบความฝันโดยเฉพาะความฝันร้ายนะคะเพราะว่ามันส่งผลจากความเครียดจากจิตที่มันยังไม่นิ่งนะคะมันยังไม่ว่างก่อนนอนนั่นเองซึ่งการฝันร้ายของเรานะคะอารมณ์ความรู้สึกที่เราเกิดในฝันนะคะ เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่ามันสมจริงแค่ไหนนะคะสมมุติว่าเราฝันเห็นผีความกลัวความตื่นตระหนกที่เราฝันเห็นผีเนี่ยมันจริงมากมันเรียลมากในขณะที่เราฝันขณะนั้นคลื่นความสั่นสะเทือนของเรามันก็ต่ำลงมานะคะเราอาจจะฝันเรื่อง คนที่เขาไม่ชอบเรามาต่อว่าอะไรเรานะคะเรามีความรู้สึกโกรธเรามีความรู้สึกเครียดนะคะความรู้สึกเหล่านั้นมันก็จริงค่ะมันก็เป็นคลื่นความสะเทือนที่เกิดขึ้นจริงๆที่ส่งผลจากจิตใต้สำนึกที่มันส่งผลมาเป็นฝันร้ายของเราให้เรามีอารมณ์ความรู้สึกเชิงลบให้เราไปอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนในแดนลบอีกนะคะเห็นหรือยังคะว่านี่มันเป็นความจำเป็นนะคะว่าเราจะต้องเคลียร์อารมณ์เชิงลบต่างๆนะคะก่อนนอนนะคะใครเคยได้ยินใช่ไหมคะในสายพัฒนาตัวเองไม่ว่าหนังสือต่างๆพอดแคสต์ต่างๆในช่อง YouTube ต่างๆก็เคยว่าไว้ว่าช่วงเวลาก่อนนอนเราควรที่จะหยุดดูโซเชียลดูข่าวต่างๆพูดถึงเรื่องเหตุการณ์เชิงลบนะคะหรือว่า หยุดที่จะพูดถึงปัญหาต่างๆนะคะ ควรที่จะทำสมาธิแทนนะคะทำจิตใจให้สงบนะคะ ช่วงนั้นเราจะได้หลับนะคะ อย่างหลับสนิท หลับอย่างสงบนะคะ ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น แทนที่จะตื่นขึ้นมาด้วยความหงุดหงิด ด้วยความอ่อนล้าจากฝันร้ายเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และมันจะดีที่สุดค่ะ ถ้าเราสามารถทำสมาธินะคะ ให้ติดเป็นนิสัยได้ในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าความสม่ำเสมอมีความสำคัญกว่าความเข้มข้น หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราสามารถเข้าเงียบพัฒนาสตินะคะ อยู่ในโลกภายใน อยู่ในความสงบ ซึ่งเป็นคลื่นความสั่นสะเทือนสูงในแต่ละวัน วันละเล็ก วันละน้อย แต่ทำทุกๆวันเนี่ยค่ะ ตรงนี้มันจะขยายตัว เพราะว่าเวลาเราสงบเนี่ย เราก็เพลิน เราอยากจะนั่งต่อ เคยได้ยินคำว่าความสุขใดเหนือความสงบไม่มีไหมคะ นี่แหละค่ะคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ เพราะว่าพอเราอยู่ในความสงบของสมาธิเนี่ยค่ะ ใจมันอิ่มฟูนะคะ ฮอร์โมนความสุขที่ชื่อเซโรโทนินเนี่ยค่ะ ก็จะหลั่งออกมา เพราะว่าเรามีความรู้สึกสงบสุขนะคะ นี่แหละค่ะเป็นคลื่นความสั่นสะเทือนสูง และคลื่นสมองนะคะที่มีความสั่นสะเทือนสูงมากที่สุดก็คือคลื่น gamma wave ค่ะ มีงานศึกษาวิจัยมากมายนะคะ โดยเฉพาะเขาเอาพระที่ทำสมาธิอยู่เนี่ยค่ะ ไปวัดคลื่นสมอง แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะออกมาเป็น gamma wave เพราะว่าท่านอยู่ในสมาธินะคะ แล้วสมาธิเหล่านี้เป็นสมาธิที่ประกอบไปด้วยปัญญานะคะ พอออกจากสมาธิมาแล้วเนี่ย พระหรือว่าคนที่สามารถที่จะทำสมาธิให้สมองของตัวเองไปถึงคลื่น gamma wave เนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาเจอโจทย์นะคะ อะไรทำงานสิ่งไหนอยู่เนี่ย เขาจะมีสติปัญญาที่รวดเร็ว คิดสิ่งนั้นได้รวดเร็ว หรือบางทีไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำนะคะ เราเรียกว่าปัญญาญาณนะคะ บางทีมันก็ปิ๊งเข้ามาเลยนะคะ ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละค่ะ ก็คือคลื่นความสั่นสะเทือนสูงของสมองที่อยู่ในความสงบมากๆนะคะ พอความสงบมากๆเนี่ย คลื่นระดับนี้เนี่ยมันทำให้เรามีปัญญาทั้งที่บางทีเราไม่เคยเรียนมาเลยนะคะ หรือว่าเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนั้นๆมาเลย เราก็จะรู้โดยอัตโนมัตินะคะว่ามันควรที่จะเป็นแบบนี้ มันควรที่จะคุยกับคนคนนี้ในแบบนี้ จังหวะเวลานี้ควรทำอะไรแบบนี้นะคะ แม้กระทั่งในสถานการณ์ต่างๆประจำวันที่มันยังมีความท้าทายอยู่ ตลอดเวลาเนี่ยแหละค่ะ การที่เราเข้าคลื่นแกมมาหรือว่าคลื่นความสงบ เอาแค่คลื่นความสงบระดับ peace หรือว่าสันติสุขได้บ่อยๆเนี่ยค่ะ ตัวสติหรือว่าตัวคลื่นพลังงานที่เป็นคลื่นอารมณ์ของเราเนี่ย มันจะพัฒนาแข็งแรงในด้านความสั่นสะเทือนสูงเรื่อยๆเสมอๆอยู่แล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่เป็นความท้าทาย เราก็จะมีสตินะคะ มากพอที่จะบอกตัวเราเอง เรายอมรับเหตุการณ์นี้ได้ เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว เรารับคนคนนี้ได้ เพราะเขาก็มีนิสัยแบบนี้นะคะ การที่เรายอมรับมันทำให้อารมณ์เราสงบนะคะ อารมณ์เราสงบ เราอยู่ในคลื่นแดนบวกได้ เนี่ยแหละค่ะ การที่เราไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลือนะคะ เพราะว่าเกลือมันราคาถูกนะคะ มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างนอกที่เราควบคุมสถานการณ์ใดๆไม่ได้เลยนะ สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเราความคิดของเรานะคะ อารมณ์ของเราที่มีต่อสถานการณ์นั้นๆนะคะ การตอบสนองของเราที่มีต่อสถานการณ์นั้นๆนะคะ แทนที่จะไปตอบโต้นะคะ react แบบแรงๆ ตาต่อตาฟันต่อฟันอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนต่ำนะคะ เราก็จะรู้ว่ามันไม่คุ้มค่านะคะ พิมเสนของเรามีคุณค่า หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกความคิดของเรามีคุณค่าเพียงพอที่จะรักษาอยู่ในแดนบวกเท่านั้นนั่นเอง นี่แหละค่ะ วิธีการที่เราจะเป็น being ของ love joy peace ที่เป็นคลื่นความสั่นสะเทือนสูงนะคะ พอเราเป็น love เป็นความรักใช่ไหมคะ เป็น joy เป็นความสุข เป็น peace เป็นสันติสุขแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันจะแผ่ออกจากตัวเรานะคะ คลื่นความรักจะออกจากตัวเราไปส่งผลให้เป็นความเมตตาของเรา เป็นคำพูดดีๆของเรานะคะ เป็นสง่า เป็นราศีของเรานะคะ การกระทำของเราด้วยที่ออกไปนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยการเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจ การเมตตากับคนอื่นๆ การช่วยเหลือคนอื่นๆ เท่าที่เราจะทำได้ดีที่สุด ในกรณีที่เราช่วยไม่ได้ เราก็แค่ปล่อยวาง ไม่หงุดหงิดนะคะ นี่คือคลื่นพลังงานของเราเป็น being ที่เป็นความสั่นสะเทือนสูง คนที่มีคุณลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ คิดดูนะคะว่าคนแวดล้อมเรานะคะ อยากจะอยู่กับคนที่มี being แบบนี้ หรือว่าคนที่มี being ที่เป็นคลื่นความสั่นสะเทือนต่ำ ก็คือคนที่ชอบโทษ บ่นอ้างนะคะ โกรธ กลัวนะคะ หงุดหงิดนะคะ รู้สึกอิจฉา มองโลกในแง่ร้าย แถมว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่ดีพอ ไม่มีความสามารถ นี่แหละค่ะ คนอยากจะอยู่กับคนประเภทไหนคะ กับคนประเภทแรกที่เป็นความสั่นสะเทือนสูง หรือคนประเภทที่2ที่เป็นความสั่นสะเทือนต่ำ นี่แหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะคะ จะบอกว่าเราสามารถที่จะฝึกฝนในการที่จะทำให้ตัวเราเองเป็นคลื่นความสั่นสะเทือนสูงให้มากที่สุดได้อย่างไรนะคะ ก็คือเข้าใจระบบความคิด เข้าใจระบบความรู้สึกของตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็เลือกค่ะ ทุกคนสามารถมีทางเลือกได้นะคะ ว่าเราเลือกที่จะเป็นคนที่มีความสั่นสะเทือนสูงนะคะ หรือคนที่มีความสั่นสะเทือนต่ำ เมื่อเราเป็นคนที่มีความสั่นสะเทือนสูงนะคะ คนที่อยู่ในคลื่นระดับเดียวกันนะคะ ทรัพยากรที่อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ โอกาสที่มันเป็นโอกาสดีๆที่อยู่ในระดับเดียวกันมันก็คือจะเข้ามาหาเรานะคะ นี่แหละถึงเรียกว่าการเป็นสิ่งไหนนะคะ เราก็คือจะได้สิ่งนั้น เราไม่ต้องไปต้องการมันเลย เดี๋ยวคลื่นของเรามันจะจัดเรียงกับคลื่นนั้นๆที่อยู่ในจักรวาลนี้ของตัวมันเองนะคะ เพราะว่าในสภาวะของจักรวาลเนี่ยค่ะ มันมีทั้งคลื่นความสั่นสะเทือนสูง และคลื่นความสั่นสะเทือนต่ำที่ปนเปกันอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเรายังอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนต่ำหรือเผลอตัวนะคะ ไปอยู่ในช่องคลื่นความสั่นสะเทือนนั้นนะคะ เราก็เพียงแต่ว่ารีเซ็ตตัวเองนะคะ เราไม่ต้องโกรธตัวเอง ไม่ต้องโมโหตัวเองนะคะ รีเซ็ตตัวเองก็คือกลับมาอยู่ในปัจจุบันขณะ แล้วทำการยอมรับสิ่งนั้นๆซะนะ เมื่อเรายอมรับได้นะคะ นั่นก็แสดงว่าระดับพลังงานของเราขึ้นมาในระดับสูงได้แล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ วิธีการเป็นคลื่นเป็นพลังงานเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกันกับสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ ถ้าใครมาเจอโค้ชพี่น้อยใหม่นะคะ ยังไม่กด subscribe หรือว่าฟังเป็นประจำยังไม่กด subscribe ก็สามารถกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสแบ่งปันครั้งดีๆในครั้งต่อไปของโค้ชพี่น้อย และตอนนี้ช่องโค้ชพี่น้อยเปิดรับสมาชิกแล้วนะ โดยเฉพาะไวๆนี้นะคะ ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าโค้ชพี่น้อยได้ใส่กระบวนการเล็กๆน้อยๆลงไปในแต่ละคลิปเท่าที่เวลาจะอำนวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบสมาชิกนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราผลิตคลิปมาเฉพาะนะคะ กระบวนการต่างๆจะมีเต็มกระบวนการ พอมันเป็นกระบวนการเต็มนะคะ ประสิทธิภาพของมันก็คือจะมากขึ้น เพราะว่าในระหว่างนั้นประสบการณ์ของเพื่อนๆจะมีช่วงระยะเวลาที่ยาวขึ้นนั่นเอง สามารถมีสเต็ปมีขั้นตอนที่มันชัดเจนขึ้น ในโอกาสเปิดรับสมาชิกใหม่นะคะ พิเศษมากๆค่ะ ค่าสมาชิกนั้นถูกมากแค่ 80 บาท หลายคนให้ Super Thanks โค้ชพี่น้อยมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ อย่าเรียนเพื่อมีความรู้ ให้เรียนเพื่อเป็นในความรู้ เพราะฉะนั้นหลังบ้านระบบสมาชิกเนี่ยแหละค่ะ เราจะมาฝึกฝนไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้น sign up เป็นสมาชิกช่องโค้ชพี่น้อยวันนี้เลยนะคะ ที่เตรียมไว้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นศาสตร์การ manifest ตามหลักการทางสมองค่ะ ที่จะพาเพื่อนๆ manifest อย่างเป็นขั้นเป็นตอนในการที่จะทำให้เป้าหมายใด ๆ ก็ตามที่เพื่อนมีอยู่ตอนนี้นะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็มีคลิปโบนัสอยู่ค่ะ นี่คือแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้น แต่จากนี้ต่อไปการเติมคลิปในระบบสมาชิกนะคะ ก็จะมีมากขึ้นและต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เอาละค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับใครที่จะ sign up แล้วไปพบกันในห้องสมาชิกค่ะ